สวัสดีครับทุกคน รายการ Detail วันนี้นะครับพิเศษจริงๆ เพราะว่าผมจะรับบทเป็นโทนี่สมาร์ทเขามีแต่โทนี่สตาร์คใช่ไหมฮะผมจะเป็นโทนี่สมาร์ทฮะทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะไปดูครับว่าถ้าเกิดผมอยากทำบ้าน smart home ทั้งหลังเลยเนี่ยผมจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วก็บ้าน smart home ของผมเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องเป็นบ้านที่มีความสะดวกสบายมีความปลอดภัยแล้วก็ต้องมีสีสันหน่อยนึงนะมีความ entertainment นะครับรวมถึงต้องประหยัดพลังงานของบ้านได้ด้วยนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มทำอะไรเลยเนี่ยนะครับผมก็ต้องโหลดแอป HafeleSmartLiving มานะทุกคนนี่ชึบเป็นแอปตัวนี้นะครับที่จะสั่งการระบบ smart home อุปกรณ์ต่างๆของ Hafele นะครับนี่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ข้างหน้าโรงจอดรถแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดนะครับจากแอปของ Hafele ดูนะนี่ทุกคน แค่ปุ่มเดียวเลยนะฮะ ประตูกำลังเปิดนะฮะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอุปกรณ์อื่นๆตรงไหนอีกบ้างนี่พอเราเข้ามาจอดปั๊บ นะครับ แล้วมันก็จะเลื่อนปิดให้เลยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในโรงจอดรถแล้วนะฮะประตูก็ปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลองสั่งเปิดไฟจากในแอปของ Hafele ดูเลยนะครับ นี่ ไฟติดแล้วนะฮะทุกคนสั่งงานง่ายมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อนะครับใน Hafele Design Studio สุขุมวิท หกสิบสี่ มาดูกันว่าในนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรเจ๋งๆอีกแล้วทำให้ผมเนี่ยนะฮะเป็นโทนี่สมาร์ทที่สุดเลยคือในบ้านนี่จะมีแต่อุปกรณ์ smart ทั้งนั้นเลยนะทุกคนไปดูกันว่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมแค่ไหนเลยฮะ เปิดแอร์หน่อย Zigbee Zigbee เปิดแอร์
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ
Zigbee ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้ยังสั่งการผ่านเสียงไม่ได้ครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาแล้วตัวนี้ใช้ทำอะไรครับเนี่ย
เป็นตัวควบคุมครับ อุปกรณ์ Zigbee ทั้งหมด
อ๋อควบ ควบคุมอุปกรณ์อีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญจาก Hafele ป่ะครับ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ เป็นคนดูแลผลิตภัณฑ์ระบบ smart home ของ Häfele นี่เองครับ
คุณโบ๊ทนี่จะมาแนะนำผม ทั้งบ้านเลยนะ
ใช่ครับ ทางบ้านเลยครับเดี๋ยวพาไปให้หมดเลย
เพราะผมอยากจะใช้งานทั้งหลังเลย
ได้เลยครับ
แต่ว่าเริ่มที่ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรครับคุณโบ๊ท
ตัวนี้นะครับเป็นเอาง่ายๆมันคือตัวตัวแม่นั่นเอง
อืม
นะครับ ตัวยานแม่ในการรับข้อมูลของอุปกรณ์ทั้งหมด
ยานแม่เลยนะ
ยานแม่เลยครับเพราะว่ามันคือตัวหลักของอุปกรณ์
อ่า
Zigbee ทุกๆตัวที่จะต้องติดต่อผ่านเจ้าตัวนี้ครับ หรือเรียกว่า
ครับ
Zigbee Gateway นั่นเอง
อ่านี่แสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบทางด้านของออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตแน่ๆเลยแล้วอย่างนี้อินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนี่มันจะใช้เชื่อมกับอุปกรณ์
อืม ใช่ครับถูกต้อง
smart home ต่างๆได้ไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ครับ
ครับ
โดยปกติแล้วอะครับ ระบบ Smart Home ที่เราใช้งานหลักๆนะครับ จะมีระบบ Zigbee นะครับ
อืม
กับระบบ Wi-Fi นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวระบบ Wi-Fi เองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Gateway ตัวนี้ในการเชื่อมต่อนะครับ
อืม
สามารถต่อผ่านเราเตอร์ที่บ้านโดยตรงได้เลย แตกต่างจากตัว Zigbee ที่ว่าอุปกรณ์ Zigbee ที่เป็น Smart Home เนี่ย
ครับ
เราจะต้องทำการต่อผ่านตัว Gateway นี้นะครับ
อืม
เพราะว่าตัว Gateway เนี่ยจะเป็นตัวสั่งการอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอัตโนมัติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการผ่านมือถือ
ครับ
นะครับ ซึ่งตัว Gateway เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เพื่อให้มันออนไลน์ว่าง่ายๆนะครับ
อืม คือช่วยกระจายสัญญาณแล้วก็รวบรวมควบคุมสัญญาณอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
คุณโบ๊ทครับ
ครับผม
บ้าน smart home ในฝันของผมเนี่ยนะฮะ มันจะต้องครอบคลุมทั้งหลังแบบครบวงจร
ครับ
นี่คุณโบ๊ทจะมาแนะนำอะไรผมจุดแรกครับเนี่ย
จุดแรกนะครับ เราเข้าบ้านเราก็ต้องเจอประตูก่อนนะครับ
อ่าแน่นอนครับ
ทีนี้เนี่ยตัวประตูเนี่ยเราสามารถติดตัวเซ็นเซอร์ได้
เฮ้ย
เรียกว่า door sensor
เป็น door sensor
ใช่ครับ
Windows ด้วยได้ไหม
Windows ก็ได้ครับ ติดหน้าต่างก็ได้
อ่า จะเป็นอุปกรณ์ลักษณะเดียวกันนะครับ
ถูก ใช่ครับ คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะคอยตรวจจับว่าประตูเปิดหรือประตูปิดอยู่
ครับ
อย่างถ้าประตูเราสั่งให้ประตูเปิดอยากจะให้ตัวม่านแล้วก็ไฟติด
อืม
เราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม โอเคฮะ
โอเคครับ
นี่ไม่ได้เตรียมนะฮะ นี่สั่งการแบบอัตโนมัตินะคุณโบ๊ทแล้วผมเห็นไฟติดด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไฟข้างในห้องก็ติดด้วยนะฮะ นี่บ้านกำลังเลื่อนขึ้นมาแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะฮะ
อืม
อันนี้เดินไปชนอะไรนี่ไม่เล่นนะมุกพวกนี้มันเก่าแล้วนะคุณโบ๊ท
ถูก ถูกครับ
นี่ผมเห็นไฟที่เตียงก็ติดคุณโบ๊ท
ถูกต้องครับ
นี่คุณโบ๊ทแบบสั่งการตั้งค่าไว้อ่า
ตัวนี้ก็ตั้งไว้อยู่เหมือนกันครับใช่ครับ
มันเป็นมาจากอุปกรณ์อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เราจะเรียกว่า motion sensor ครับ
อืม
เป็นตัวตรวจจับความเคลื่อนไหว อย่างตัวนี้ผมเซตไว้ว่าถ้าเกิดเจอคนเนี่ย detect คนได้เนี่ยสั่งให้ไฟเตียงเนี่ยเปิด
แล้วมันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุงี้ด้วยเนาะคุณโบ๊ท
ใช่ครับ
เวลาเดินเข้ามาในห้องตอนกลางคืนมองไม่เห็นอะไรเงี้ยไฟ
ถูกต้องครับ
จับ motion เราได้นะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยตั้งเวลาก็ได้ครับ
ตั้งเวลาไว้ก็ได้ คุณโบ๊ทฮะ
ครับ
นี่ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยจะเป็นพวกอุณหภูมิกับความชื้นครับทุกคนเราสามารถดูได้เลยนะ
ถูกถูกต้องครับ ดูได้เลยครับ ตัวนี้เป็นค่า
อืม
real time เลยนะครับ
อ๋อ ณตอนนี้เลยนะฮะแล้วเราดูผ่านอุปกรณ์อะไรฮะเนี่ยคุณโบ๊ท
อืม ณ ตอนนี้เลยนะ ตัวโน้นเลยครับ ตัวเห็นตัวกลมๆสีขาวนะไหมฮะ
อ๋อ นี่เลย ตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าสามารถบอกค่าได้ดีนะทุกคน
ใช่
แล้วนี่นี่เราดูไปแล้วนี่เราเอาไปทำอะไรได้บ้างฮะคุณโบ๊ทเนี่ย
อย่างตัวเนี้ยครับ อย่างอุณหภูมิเนี่ย พอเราเซตว่าเฮ้ยอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย
อืม
เราอยากจะให้เปิดแอร์อัตโนมัติเราก็สามารถทำได้
ครับ
นี่ก็เป็นการสั่งเปิดปิดได้ แล้วก็สามารถดูค่าของฝุ่น พี เอ็ม ณ ปัจจุบันนั้นได้นะครับ ว่าในห้องนี้เรามีฝุ่น พี เอ็ม อยู่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นเรื่องของปรับ speed เครื่องชงกาแฟของเรานะครับ เราก็สามารถสั่งเปิดปิดผ่านตัวมือถือได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเราสามารถตั้งค่าเวลานะครับ ว่าเราอยากจะทานกาแฟตอนกี่โมง ตื่นเช้ามา แปดโมงเราอาจจะอยากทานกาแฟอ่ะก็เซตไปเลย ครับตัวนี้ยังจะใส่ตัว Micro ยู เอส ดี card ได้ด้วยนะครับเพื่อสามารถเก็บข้อมูลนะครับพวกบันทึกวิดีโอหรือรูปภาพได้ด้วยนะครับ
เวลามีเหตุการณ์อะไรเราจะได้ดูเหตุการณ์ย้อนหลังได้เนาะคุณโบ๊ทเนาะ
ถูกต้องเลยครับคุณนินตัวนี้นะครับเรียกว่า Indoor Camera ครับความพิเศษมันตรงที่ว่าเราสามารถหมุนกล้องนะครับซ้ายขวาก็ได้นะครับขึ้นลงก็ได้นะครับค่อนข้างสะดวกมากๆเลยเวลาเราอยากจะดูเหตุการณ์ภายในบ้านเรานะครับอย่างตอนนี้เราอาจจะมีโจรเข้ามาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะสามารถ capture ภาพไปให้ทางสถานีตำรวจได้นะครับตัวนี้ยังสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ด้วยนะครับ
นี่โต้ตอบกันได้เลยเหรอฮะคุณโบ๊ท
ถูกต้องครับตัวนี้เราสามารถกดไมค์ตรงนี้นะครับเพื่อสามารถคุยกันโต้ตอบหน้าเดียวนั้นได้เลย
โอ้โห โอ้โหนี่ผมได้ยินเสียงคุณโบ๊ทจากตรงนี้นะทุกคนเออคุณโบ๊ทได้ยินผมไหมฮะ
ผมได้ยินชัดเลยครับ
อ้าว
ผ่านมือถือนี่แหละครับตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกอย่างตัวนี้เราสามารถใส่ memory ได้ด้วย
ก็คือเก็บไว้ได้เนาะข้อมูลเก็บไว้ได้แบบ
เก็บสามารถ backup ข้อมูลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพนะครับ
เออคุณคุณโบ๊ทฮะ
ครับผม
นี่ออกมาแป๊บเดียวเลยนะฮะประตูล็อกครับนี่ปลอดภัยมากๆเลยช่วยปลดล็อกให้ผมยังไงฮะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวผมปลดล็อกผ่านมือถือให้นะครับ
โอ้โหได้แล้วฮะ
ได้เลยครับคุณนินนี่นะครับ
โอ
อ่าเปิดประตูได้เลยครับ
้ มาแล้วฮะทุกคน
เป็นไงครับ
นี่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
อันนี้มันมีวิธีการปลดล็อกแบบไหนบ้างฮะคุณโบ๊ท
อย่างตัวเมื่อกี้นะครับเราปลดล็อกผ่านระบบมือถือนะครับก็คือเป็นเหมือนกับคล้ายๆ
ครับ
remote unlock
อืม
นะครับสามารถเปิดล็อกผ่านระยะไกลได้นะครับ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งในการปลดล็อกนะครับเราสามารถใช้รหัสนะครับซึ่งเราสามารถสุ่มรหัสขึ้นมานะครับอันนึงนะครับแล้วเราก็บอกให้คนที่บ้านเนี่ย
อืม
กดรหัสตามนี้นะครับเพื่อปลดล็อกได้
อ๋อ แสดงว่ามันอัปเดตตลอดเวลาไม่ได้ซ้ำเดิมอืมครับ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เราสามารถใช้รหัสนี้ได้ห้านาทีคล้ายๆเหมือน
ครับ
one time password อะครับ
อืมครับผมแล้วตะกี้ผมเดินเข้ามานะฮะพอประตูเปิดปั๊บระบบอื่นๆในบ้านทำงานด้วยฮะทุกคน
อืม ใช่แล้วครับตัวนี้เราก็สามารถสั่งให้อุปกรณ์อื่นๆในบ้านเนี่ยทำงานอัตโนมัติได้
ก็คือควบคุมผ่านมือถือตัวนี้ผ่านแอปได้เลย
นะครับ อ่า ใช่ครับเราสามารถเซตระบบต่างๆเนี่ยผ่านแอปได้ทั้งหมดเช่นเราจะเปิดประตูมาปุ๊บเราจะให้ไฟเปิดนะครับเพื่อความสะดวกสบาย
ครับ อืม คุณโบ๊ทฮะ
ครับ
ตะกี้เนี่ยไปดูเรื่องของความสะดวกสบายมาแล้ว ความปลอดภัยก็มีครบเลย
ครับ
ทีนี้ผมอยากให้บ้านผมเนี่ยมีสีสันอะไรให้มันแบบสะดุดตานิดนึงอ่ะคุณโบ๊ท
โอ้ ได้เลยครับคุณนินของเราเนี่ยจะมีตัวระบบไฟนะครับ
อ่า ครับ
สามารถเปลี่ยนสีสันได้
เฮ้ยคุณโบ๊ทพูดเป็นเล่นไปนะ
อ่า
สีเขียว
สีเขียว
สีแดงก็ได้
ได้สีม่วงสีอะไรได้หมดเลยครับนะครับหรี่ไฟหรืออะไรก็ได้
อ่า ครับอืม แล้วอย่างนี้เราสั่งการผ่านอะไรอะฮะคุณโบ๊ท
การสั่งการนะครับก็คือสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันก็ได้
ครับ ก็คือแอปตัวเดียวกันของ Hafele
นะครับถูกต้อง
ครับ
นะครับแล้วก็อันดับสองก็คือผ่านตัวเจ้า Google Nest หรือ Google Home นะครับตัวนี้จะเป็นการสั่งการด้วยระบบเสียงคำสั่งเสียง
อืม อ๋อเป็นระบบเสียงแล้ว
ถูกต้อง
เราก็พูดไปมันก็เปลี่ยนให้ตามเลย
ใช่ถูกต้องครับพูดกับมันได้เลยว่า
ครับ
อยากให้เปลี่ยนสีไฟเป็นสีอะไรนะครับ
อืมแสดงว่าโคมไฟเราเนี่ยต้องเป็นชนิดพิเศษที่ผูกกับระบบ
ถูกต้อง
automation ไว้
โคมไฟต้องเป็นเราเรียกว่าเป็นหลอดไฟ smart นะครับหรือโคมไฟ
อืมครับ
smart นะครับตัวพวกนี้มันจะสามารถมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับในการหรี่ไฟเปลี่ยนสีไฟพวกนี้ได้
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวคุณโบ๊ทพาผมไปดูเลยดีกว่า
ได้เลยครับ นี่ก็คือตัวหลอดไฟครับที่เป็น smart ของเรา
อ่าเดี๋ยว ได้ข่าวว่าเรื่องระยะนี่อยู่ไกลหน่อยก็ยังสามารถสั่งการ Google Home ได้
สามารถสั่งการได้ครับ Hey Google Red Light
Alright, changing thirteen lights to red.
นี่ครับ
นี่ครับไฟเปลี่ยนสีนะทุกคนนี่เป็นสีแดงนะ
ใช่ครับ
เอ๊ะถ้าผมอยากแบบสีแดงเริ่มจะบาดตาไปแล้วคุณโบ๊ทขอเป็นสีเขียวได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยครับ Hey Google Green Light
Sure, changing thirteen lights to green.
เป็นไงครับ
โอ้โหแล้วจริงๆตัวโคมไฟนี่เราสามารถเซตให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดแล้วแต่ว่าต้องการความสว่างมากแค่ไหนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเราสามารถเพิ่มการดิมไฟนะครับหรี่ไฟความสว่างของไฟได้นะครับ
อืม อืมครับ คุณโบ๊ทกำลังเพลินเลย
เอาละครับ
อันนี้นี่เสียงเพลงมาจากไหนฮะเนี่ย
โอ้มาจากตัวเครื่องนี้เลยครับ
อ๋อ นี่เป็นแสดงว่า เป็น
Smart Table ครับ
เหมือนเป็นโต๊ะอัจฉริยะนะทุกคน
ถูกต้องครับ
มันทำอะไรได้บ้างครับคุณโบ๊ทตัวนี้
อ่าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเพลงกันไปแล้วนะฮะไฟกระพริบกระพริบ
ครับ มีไฟที่เป็นแบบ
ตามเสียงเพลงครับแล้วก็อีกอันนึงฟังก์ชันล้ำๆนะ
อ่า นี่ครับ
ตู้เย็นครับ
โอ้โห
เราอยากจิบน้ำเย็นๆก็
มีน้ำเย็นๆจาก Hafele ด้วยนะฮะ อันนี้หากินได้ที่
ใช่ครับ
Hafele Design Studio
ถูกต้องครับ
อ่า ผมเห็นมีแท่นชาร์จ
ที่ชาร์จ wireless นะครับ
ครับ
แล้วก็วางชาร์จไปเลย
โอ้โหอเนกประสงค์จริงๆนะฮะโต๊ะตัวนี้ทุกคน แล้วผมเห็นตัวนี้ฮะ น่าจะเป็นตัวรับสัญญาณอะไรบางอย่างฮะคุณโบ๊ท
ตัวนี้เราเรียกว่า Remote Universal นะครับสามารถใช้ในการ
อืม
control พวกระบบแอร์
ครับ
นะครับ control ทีวีนะครับเปิดปิดทีวีเปลี่ยนช่องทีวีได้เวลาที่เราอยากจะสั่งเปิดแอร์ไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่เราจะถึงบ้าน
อืม อืมครับผม
นะครับเราก็สั่งผ่านมือถือได้เลย
ก็คือคนที่จะติดตั้งระบบ smart home ของ Hafele เนี่ย ก็จะต้องมีเจ้าตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณควบคุมต่างๆอืม
ใช่ ใช่ครับทุกบ้านต้องมีครับตัวนี้ของต้องมี
แล้วถ้าคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาสนใจระบบ smart home นี่จะมาดูได้ที่ไหนฮะคุณโบ๊ท
อืม เชิญมาที่ Hafele Design Studio นะครับสุขุมวิทหกสิบสี่นี้ได้เลยนะครับ
เยี่ยมเลยฮะทุกคน แล้ว
ใช่
มือถือเครื่องนี้นี่ที่ควบคุมระบบต่างๆในนี้ใช่ไหมฮะคุณโบ๊ท
ครับ
เฮ้ยอันนั้นไฟนั้นยังติดอยู่นะคุณ
เอ้าคุณนินคุณนินสามารถโหลดแอปได้ HafeleSmartLiving ไงครับ